ในวันเดียวกันกับที่มีมวลชนไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเดี๋ยวถ้าประมาณสักใกล้ๆสามทุ่มผมขออนุญาตตัดสัญญาณสดไปที่อนุสาวรีย์ชัยนะเพราะว่าเวทีเขาจะสิ้นสุดตอนสามทุ่ม
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะวันนี้นายกรัฐมนตรีฮะคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมีกำหนดการ ยี่สิบแปด มิถุนาตรงวันมวลชนไปอนุสาวรีย์เลย
อืม ค่ะ
เดินทางไปดูเขาเรียกว่า ช่วยเหลือเยียวยาใช่ไหมพี่น้องชาวภาคเหนือเชียงรายที่เมื่อวานนี้ประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมแบบเฉียบพลัน
น้ำท่วม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะบรรยากาศตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินที่หกดอนเมืองฮะกรุงเทพนายกมาพบกับสื่อมวลชนก่อนตั้งแต่เช้า
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้เห็นบอกว่าตัวของผู้สื่อข่าวมีการสอบถามนายกถึงเรื่องม็อบและมวลชนที่จะออกมาในช่วงเย็นของวันนี้ก็คือค่ำนี่แหละ
อืม
เห็นบอกท่านนายกบอกก็เป็นสิทธิ์เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้หวังอะไรไปเป็นอย่างไรเป็นสิทธิ์ของเขาไม่อยากจะออกมาตอบโต้อะไรทั้งนั้น
ค่ะ
เห็นบอกช่วงท้าย สื่อมวลชนก็ยังไปแซวบอกเฮ้ยนายกวันนี้ใส่เสื้อข้างในเป็นสีขาว
ใช่
ทำไมอ่ะ
สีขาวเนี่ยใส่เหมือนกับสีที่ม็อบเขาใส่หรือเปล่า
เหมือนผู้ชุมนุมใส่
พอผู้ชุมนุมบางท่านเขาก็ใส่สีขาวแล้วก็มีลายธงชาตินายกก็เลยหันไปแซวคุณอิ่มอะค่ะคุณอิ่ม
ธีรรัตน์
ธีรัตน์เนี่ยค่ะว่าคือคุณอิ่มเองเนี่ยก็ใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันว่าเอ้ยเธอเป็นม็อบเหรอ
อ่าลองฟังเสียงช่วงนี้ดูบอกเป็นสิทธิ์ฮะ
ให้ดูให้สงบเรียบร้อยค่ะไม่มีอะไรก็เป็นกรอบของสิทธิอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่มีรายงานอะไรที่น่าเป็นห่วงใช่ไหมคะ
ยังไม่มีอะไรนะคะไม่มีมีอะไรแล้วเหรอคะ
ไม่ก็คือเหมือนว่ามีรายงานอะไรพิเศษมา
ไม่แน่ใจไม่มีอะไรนะโอเค
ปกติค่ะ
ค่ะก็ก็เป็นเป็นเป็นสิทธิอยู่แล้วแล้วก็ก็บอกว่าให้ดูให้ให้เรียบร้อยไม่มีความรุนแรงค่ะ
คิดว่าการชุมนุมนี้จะบานปลายไหมคะท่านนายกเพราะว่าเป็นการรวมพลังกันของอดีตผู้ชุมนุมทั้งหลายนะคะ
ค่ะก็ก็ก็หวังว่าจะไม่มีค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้หลังจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางต่อฮะไปที่พื้นที่ของจังหวัดเชียงรายหลังจากที่เมื่อวานนี้น้ำท่วมนะฮะเห็นบอกมีกำหนดการอันนี้เป็นกำหนดการอยู่แล้วนะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะนี่เป็นการแบบหนีมวลชนไหมมวลชนกำลังจะเข้ากรุงเทพแล้วก็ตัวเองเนี่ยเดินทางขึ้นเหนือซึ่งวันนี้รัฐบาลก็ยืนยันบอกเป็นกำหนดการที่มีอยู่แล้วเนื่องจากว่าน้ำท่วมแบบลักษณะก็คือชาวบ้านเดือดร้อนก็ต้องรีบลงพื้นที่เร่งด่วนอันนี้เราก็สนับสนุนถูกไหมล่าสุดก็คือวันนี้นายกแพทองธารเดินทางไปที่หมู่บ้านศพเปาตำบลแม่เปาอำเภอพญาเมงรายนี่บรรยากาศพี่น้อง ชาวเชียงรายก็เดินทางมาให้กำลังใจใช่ไหม
ค่ะ
นี่ คุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้เห็นบอกตอนเอาเปิดเดี๋ยวซ้ายมือนะเปลี่ยนภาพตอนที่ท่านนายกอ่ะเอาถุงยางชีพไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนมันมีเสียงจังหวะนั้นแหละเดี๋ยวเปิดขึ้นมาหน่อยชาวบ้านเองเหมือนให้กำลังใจนายกบอกว่าเหมือนนายกตอนนี้ม็อบเขาก็กำลังมาอยู่ที่อนุสาวรีย์นะนายกว่ายังไงบ้าง แล้วก็นี่ท่านเข้าไปแนะนำใช่ไหม
เจ้าใช่เจ้า เจ้า
ย้ายย้ายนั่งนั่งบันได ย้ายย้ายขยับ
นี่วันนี้วันนี้จะได้ไม่หนักนะโอเค
ให้กำลังใจนะยาย
นี่ฮะเมื่อสักครู่นี้ไปเจอกับคุณยายท่านหนึ่งเอาถุงยางชีพไปมอบให้และเข้าไปทักทายใช่ไหมเห็นบอกไปแนะนำตัวเองว่าเป็นนายก
ค่ะ ใช่
แล้วบอกเป็นลูกคุณทักษิณ
เหมือนตามรายงานเนี่ยคุณยายเนี่ยน่าจะถามนายกว่าอุ้ยนายกตัวจริงหรือเปล่านายกก็เลยตอบไปว่านายกเจ้าลูกคุณพ่อทักษิณเจ้าก็พูดภาษาเหนือ
ส่วนอีกท่านหนึ่งฮะก็ไปมอบนี่อันนี้ช่วงนี้
เนี่ยก็ต้องขอ
จะมีอีกท่านหนึ่งเอาเสียงลงก่อนอีกท่านหนึ่งตอนที่เอาถุงยางชีพไปให้แล้วนายกเนี่ยเหมือนได้รับกำลังใจจากชาวบ้านชาวบ้านบอกมีมวลชนเข้ามาในกรุงเทพ
ขอแสดงความ
ค่ะ
นายกเนี่ยตอนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นายกตอบสั้นๆบอกว่า คือเบื้องต้นรู้ว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นนายกก็ต้องเจออะไรแบบนี้อยู่แล้วไหนดูบรรยากาศนะฮะตอนที่นายกคุยฮะ
อืม
แล้วเนี่ยก็ต้องขอขอแสดงความเสียใจด้วยที่ทุกคนต้องมาเปลี่ยนชีวิตประจำวันนะคะที่ดำเนินไปอยู่ต้องมาติดขัดปีนี้นะคะเมื่อกี้เข้าไปหาพี่น้องชาวบ้านของเรามาบอกว่า ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนปีอื่นไม่เป็นแบบนี้ปีที่แล้วก็ไม่ได้ท่วมนะคะแต่ปีนี้ฝนก็มาเยอะจริงๆมีในเรื่องของธรรมชาติด้วยอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นก็ขอเน้นย้ำค่ะว่ารัฐบาลก็จะไม่ละเลยพี่น้องประชาชนนะคะก็จะดูแล
อ่ะ วันนี้อ่ะเดี๋ยวซ้ายมือไปดูบรรยากาศตอนนายกลงพื้นที่ชุมชนหน่อยฮะจริงๆนายกไปหลายพื้นที่นะวันนี้มีทั้งที่วัดสันติคีรีใช่ไหมแล้วก็หมู่บ้านศพเปาช่วงนี้จังหวะนี้แหละที่ชาวบ้านบอกเป็นกำลังใจแล้วนายกบอกเข้าใจตัวเองเป็นนายกต้องเจออะไรแบบนี้อยู่แล้ว
นี่ อ่ะ
เป็นไงบ้างตอนนั้นมันท่วมสูงขึ้นมาเลยใช่ไหมเป็นตรงไหนบ้างตรงบ้านเนี่ย ทุกปีที่ท่วม ที่ มันมันหนักปีนี้มัน อ๋อขึ้นบันไดข้างบนนั้นอ๋อโอ้ก็ไปไกลแล้วนะเนี่ย นี่ของมอบนะคะ หนักระวังตรงนี้นะตรงนี้โอเค
ขอบคุณครับ
คุณค่ะ
บอกให้นักหน่อยนะ
หนักหน่อยนะนี่ค่ะ
นายกให้กำลังใจนะครับ
น่าหันใจแก้นายกมีแต่เหลี่ยงแต่เล้าเนาะ บึดเหลี่ยงหนึ่งบึดเหลี่ยงหนึ่ง
ครับ พี่พ่อว่าจะบอกนายกว่าจะได้ก็
คือพอที่
ให้กำลังใจนายกอย่างเดียวนะพ่อนะ
กำลังใจนายกอย่างเดียวนะครับ
เป็นแล้วเป็นเป็นนายกก็ต้องโดนแบบนี้เจ้า
อ่าคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหม
ค่ะ
เป็นนายกก็ต้องโดนแบบนี้
อืม
เหรอใช่ไหม
ใช่
อ่าก็ต้องรับฟังทั้งสองฝ่ายก็ต้องมีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็คนไม่เห็นด้วยคุณผู้ชมฮะเอากลับมาตรงนี้ก่อนฮะอีกหนึ่งบรรยากาศที่หอประชุมโรงเรียนแม่จันวิทยาคมอำเภอแม่จันนายกเดินทางต่อไปอีก
ค่ะ อืม
เห็นบอกวันนี้ก็คือเดินทางไปน่าจะมีกำหนดการในการไปมอบสัญชาติบัตรประชาชนให้กับคนที่เขาเป็นชนเผ่าใช่ไหม
ค่ะ
กลุ่มชาติพันธุ์ได้รับสัญชาติวันนี้นายกก็เดินทางไปอีกจุดนี่ฮะบรรยากาศก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีมีคุณอิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม
มีคุณอิทธิสิริลัทยากรและคุณอัคราพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เดินทางมาด้วยนี่ก็ถือว่าทำภารกิจปกติ
ค่ะ
ผมขออนุญาตดูบรรยากาศตอนนายกลุยน้ำท่วมหน่อยได้ไหมที่บอกเขาไปลุยโคลนอ่ะ ใส่ชุดไปลงพื้นที่เลย
อืม
อ่ะก็ต้องให้เวลาเพราะว่าท่านนายกเองเนี่ยก็ต้องบอกวันนี้มวลชนเขาเข้ากรุงไง
ค่ะ
นายกเองก็ไปขึ้นเหนือ
อืม
แล้วก็ไม่ได้พบปะใดๆถูกไหมนักข่าวพยายามจะสอบถามก็บอกเป็นสิทธิ์อยู่แล้วนี่ขวามือ
ค่ะ
ไปพบพี่น้องแต่เห็นบอกน้ำมันลดแล้วเหลือแต่โคลนที่อยู่ภายในบ้านคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะกลับมาตรงนี้ ล่าสุดคุณผู้ชมผมขออนุญาตฟังเสียงของคุณจักรภพนิดนึงฮะวันนี้เราไปสอบถามกรณีที่เกิดขึ้นคุณจักรภพเองเนี่ยเราก็ไปสอบถามบอกเอ๊ะมองยังไงสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นเชียงรายเดี๋ยวเปิดภาพคู่หน่อยนะคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยตอนไปภาคเหนือแต่ว่าเขาไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับเข้ามากรุงเทพช่วงบ่ายๆ
ค่ะ อืม
แล้วก็ภาพบรรยากาศมวลชนนะฮะ วันนี้ตัวของคุณจักรภพบอกยืนยันบอกว่ากรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งเดินทางขึ้นเหนือในส่วนตัวแล้วมองว่ามันเป็นภารกิจอยู่แล้วทุกอย่างเป็นไปตามปกติไม่ได้มีว่าจะหลบหนีมวลชนหรือว่าหนีสวนทางกันหนีขึ้นเหนือ มันเป็นสิทธิ์ไม่ละเมิดสิทธิ์ใครถ้าหากว่ามวลชนมีการชุมนุมโดยสันติวิธีโดยสงบไม่เดือดร้อนต่อใครก็สามารถทำได้รัฐบาลก็ต้องฟังปัญหาและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนส่วนเ, เรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายก็มองว่ามันเป็นภารกิจปกติที่ท่านนายกต้องไปอยู่แล้วเพราะเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไม่ได้หนีม็อบขึ้นเชียงรายเอาฟังเสียงฮะ
ค่ะ
คือม็อบเนี่ย เขานัดประชุมกันมาก่อนแล้วนะครับส่วนว่าใครจะไปแอบวางแผนกัน เรียงไรเราไม่รู้นะครับเพราะเราไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นแต่ตอบในหลักการได้ว่าการชุมนุมทางการเมืองถ้าเป็นไปโดยสงบสันติไม่เดือดร้อนใครไม่ละเมิดสิทธิ์ใครเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำได้โดยเสรีภาพและมีประโยชน์ เนื่องจากว่ารัฐบาลก็จะได้ฟังสิ่งที่เป็นความเดือดร้อนความไม่พอใจบางทีอาจจะมีข้อมูลดีๆซึ่งรัฐบาลไม่มีก็ได้นะครับนี่ผมมองในแง่ดีส่วนเรื่องการจุดติดเนี่ยผมห่วงอย่างเดียวว่าเมื่อชุมนุมแล้วมันจะไม่สงบ มันจะกลายเป็นการ เอ่อเกิดการลักษณะทำลายล้างหรือว่าก้าวร้าวตรงนี้ต่างหากที่กลัวนะครับเหมือนครั้งหนึ่งเนี่ยม็อบในกัมพูชาเมื่อหลายสิบปีก่อนก็นำไปสู่การเผาสถานทูตไทยมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ควบคุมอารมณ์ให้ดีเราก็จะกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนแบบนั้นซึ่งประเทศไทยเราไม่เป็นคนไทยเราเป็นอารยชนนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าขนาดของม็อบไม่ได้สำคัญ คราวนี้ก็พูดกันตรงๆมันก็เคยมีการชุมนุมที่มีคนเยอะกว่านี้เยอะนะครับแต่ว่านั่นไม่ใช่ตัวตัดสินหรอก ถึงจะเป็นการชุมนุมที่คนไม่มาก หรือว่าบางตาแต่ถ้าหากมีสาระที่เรานำมาใช้ในการพัฒนาประเทศได้เนี่ยก็ถือเป็นการชุมนุมที่มีประโยชน์ ไม่มีอะไรเลย ม็อบเนี่ยไม่ต้องหนีไปไหนหรอกครับเพราะว่าไม่ได้มี ลักษณะที่ต้องหลีกลี่หนีกัน จะไปฟังได้ซ้ำไปถ้าหากว่าไม่เสียมารยาทนะ นายกคงคิดอย่างนั้นนะแต่ที่ท่านทำอย่างนี้ก็เพราะว่าต้องการจะส่งสัญญาณให้รู้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามปกติ ใครอยากชุมนุม จะอยู่ข้างไทยข้างกัมพูชา ก็ว่ากันไปส่วนนายกก็ทำหน้าที่นายกไปจนกว่าเขาจะไม่ให้ทำทุกวันที่เป็นไปเนี่ยควบคุมอะไรกันกดขี่อะไรกันทำได้แต่ควบคุมและกดขี่ทางใจกันไม่ได้ยิ่งเรามีความรับผิดชอบเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ไป
คุณผู้ชมฮะก็บอกเป็นหน้าที่อันนี้คุณจักรภพเองก็เข้าใจว่าก็มีความสนิทสนมกับครอบครัวของชินวัตร
ค่ะ อืม